ก็เดี๋ยวนอกจาก วันนี้เราก็ได้เตรียมขนมแล้วก็อาหารมาแจกให้กับเด็กนะนี่ก็เป็นอาหารทั้งหมดนะตรงนี้ก็จะมีเริ่มด้วยนมมีเครื่องดื่มมีขนมปังมีขนมกรุบกรอบอันนี้เป็นอะไรครับโยมพิมพ์
เป็นโดนัท
โดนัทนี่โอ้โหโดนัทน่ากินมากนะนี่ไหมโอ้โหอันนี้เป็นไก่ทอดอันนี้เฟรนช์ฟรายอันนี้เป็นนักเก็ต อันนี้เป็นข้าวไข่เจียวอันนี้ก็เป็นทั้งหมดคือหนึ่งเด็กคนหนึ่งก็จะได้ทั้งหมดนี่เลยนะเด็กแล้วก็นอกจากเด็กแล้วเดี๋ยวเราก็จะแจกชาวบ้านด้วยนะชาวบ้านที่อยู่อาศัยในนี้ด้วยก็จะมารับอาหารนี้ได้นะตอนนี้พงพร้อมแล้วนะตอนนี้พร้อมไหม พร้อมแล้วมาได้อาจารย์สมใจปล่อยมา ครับฉันอย่างพยายอันนี้ มาเลยมาเลย เดี๋ยวมานี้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  มานี้ มา เดินต่อมาเดินต่อมา รับ ยมเล็กไม่ต้องนั่นเดี๋ยวเขาเดินมาเองเดี๋ยวเขาเดินมาเดี๋ยวเขาเดินมา รับนะรับอย่างนี้รับนี่ก่อนรับนี่ก่อนรับด้วยรับด้วย ลัดเลยลัด พอ ลัดไป อันนี้ยมเล็ก ยมเล็กรอลัดนี้ดีกว่าตรงนี้หน่อยตรงนี้วันนี้ครับเร็ว รับไปรับนี่ก่อนรับนี่ก่อนไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไปรับ อันนี้ก็มาแล้วตอนนี้ก็เริ่มบริการแล้วนะเด็กทุกคนก็จะได้อาหาร ทำอะไรไป สองมือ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  ยมเล็กลาดตรงไอ้นี่ก็พอ เป็นฝาหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยนี่นี่นี่อันหนึ่งนี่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 อันนี้นี่นี่นี่นักเก็ตนักเก็ตนักเก็ต ไปนี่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 ทางนี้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  นี่ก็เด็กทั้งหมดก็ต่อแถวกัน นี่ก็แถวยาวเดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่มารับอาหารได้ นะตอนนี้ก็ชุลมุนหน่อยนะกำลังเลี้ยงอาหาร นะรับ ทำบุญทุกนี้ทุกปี ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไปต่อแถวผู้ใหญ่ไปต่อแถว
ไอเด็กของเมื่อกี้ยังไม่ได้ของนี่นะ
หยิบอะไรอยู่เนี่ยนี่มา ผู้ใหญ่ต่อแถวเลยครับผู้ใหญ่ต่อแถวชาวบ้านมาต่อแถวเลย
เอาไปแล้วเขาว่าไปแล้วเด็กร้องไห้
ใครอยากไปก็จะเป็นชาวบ้านแล้วนี่โอ้โหชาวบ้านก็
ผู้ใหญ่
ชาวบ้านผู้ใหญ่ก็มาต่อแถวแล้วนะเดี๋ยวเราก็ให้ทั้งหมดนะให้ทั้งหมด ถุงนะถุงมี เดี๋ยวกินกันตรงนี้นี่บรรยากาศนะกินเร็วเร็ว ชอบไหม กินอะไรครับกินอะไร อ๋อกำลังกินเลยนะครับนี่บรรยากาศนี่ตัวเล็กนี่ตัวเล็กกินนะครับนี่ อร่อยไหมครับ เอาอร่อยนะโอ้โหเต็มมือเต็มไม้ เต็มมือเต็มไม้เต็มมือเต็มไม้ตอนนี้ก็ ก็แจกกัน วันนี้ติดงาน ตอนนี้เราก็เหลือข้าวไข่เจียวโหน่าทานมากนะ ตอนนี้เราช่วยกัน โอเค
ไป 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 เดี๋ยวมาไปนะเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวมีรอบสอง เดี๋ยวจะโยนทานโยนทาน โยนทาน ลองความสามารถหน่อยโยนทานนิดหน่อยเพื่อสนุกสนานในวันเด็กนะอยู่นี่อย่าเพิ่งไปกันนะ อย่าเพิ่งไปกันอ้าว
ก็นี่ก็เป็นของเล่นที่เราเตรียมมาครับอันนี้ก็เป็นจักรยานนะอันนี้เป็นน่าจะเป็นรางวัลใหญ่ นะก็มีจักรยานแล้วก็มีสิ่งของนะที่ เราร่วมกันเจ้าหน้าที่ปฏิบัติธรรมก็ร่วมกันบริจาคมานะเดี๋ยวเราก็จะให้เด็กเหล่านี้มาดูเด็กเหล่านี้นะก็ เด็กนี้ก็จะได้ ก็จะได้จับของเล่นนะจับฉลากของขวัญเหมือนกับวันเด็ก ตอนนี้ก็เราเอากระติมมาเลี้ยงก็เดี๋ยวให้ทานไอศครีมสักครู่หนึ่ง เมื่อกี้นี้ที่อาตมาได้บอกว่าเตรียมของตอนนี้เราก็จะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มด้วยการจับฉลากอันนี้ก็คือเด็ก ที่จะมาจับฉลากของขวัญทั้งหมดก็เข้าแถวเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะเริ่ม จับของขวัญอ้าวเริ่มคนแรกเอามา
เพาะมาเพาะมาจับไป
คนแรก จับเลยจับเลย จับคนแรก
เปิดไป
มาเรียกจะส่งให้นู่นเลย หมายเลขที่ออกอะไรครับ หมายเลข 8ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าสุดนี่
8 โอ้ได้รถเลย
มอบมา รับเลยรับเลย รับเลย รับหน่อยรับเร็ว ไปวนออกรับมารับ
ไป
มารับไปมารับไป
ไป ให้เดี๋ยวให้ลอง
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย มา
ทางนี้
อันนี้อย่าเป้าอย่าเป้าชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเดียวชิ้นเดียวชิ้นเดียว
ต้องดำอย่างนี้
นี่มา
19 ถึง 22
เอามอบไป
ไป
อ้าวรับไป
ไป
วนออกวนออกวนออก
มาลูก
วนออกวนออกไปเลยเดิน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 ไปเลย
สีส้มเสื้อส้มมา จักรยานป่ะ
มันนี่อย่างนี้ ข้างๆนี่
เบอร์หนึ่งเบอร์สองจักรยานนะ 7
เบอร์ 7เบอร์ 7นี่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 เบอร์
นี่มีแบงค์ร้อยด้วยดิ
7 นี่แบงค์ร้อย
อ้าวนี่
โยมเล็กของโยมเล็กประมวลไปแล้วออกไปแล้ว
สวัสดี
ไปไป
มอบกันนะพระอาจารย์มอบ
อ้าว
เราตรงนี้เลย
อ้าวรับไปรับไป <laughs> เอาไปอ้าว
เอาไปเลยเอาลงไม่ได้เอาไปไม่ได้นะต้องลงได้เอาลง
<laughs>
โทรศัพท์ไว้ไหนโทรศัพท์เก็บ ฝากไว้อ้าวจักรยานลง จักรยานลง ลงได้ไปได้
อ้าว ขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปเลย ไปไปโอ้โชคดีไปแล้วหนึ่งคันเอาไปเข็นไป ไปแล้วยังเหลืออีกหนึ่งคันเหลืออีกหนึ่งคัน
เบอร์หนึ่งนะ
เร็ว
เลขหกเอาเลขหกตัวต่อ
อ้าว
ไปต่อ
เลโก้เลโก้
หมายเลขห้า นางสาวไทย นางสาวไทย เนี่ย
จักรยานป้าจะได้ถีบโรงเรียนได้ไม่ต้องเดิน
ใกล้แล้วเร็วใกล้แล้ว
ใกล้เร็วใกล้เร็วใกล้แล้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 ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้โห
18ไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้ห้าคนเหมือนกันนี้ดูสิอาจารย์เหลือห้าคนไหมอาจารย์
นี่อันนี้24อันนี้ 24
เหลือห้าคนดูที่นับคนนี่
เดี๋ยวก่อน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 
ไม่พอเดี๋ยวดูลูก ใจเย็น
1 2 3 4 5 5พอดี 5 ก็นี่ไง1
แล้วคนหรือคนในแถวอะ
2 3 4 5ใช่
โน่นน่ะ
ก็
ที่เป็นเด็ก
แทน ลูกเขา
นับยัง
นับแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 แล้วพอดีอ่ะพอดีแล้ว
เอาไว้ครบเลย โน่นคนนั้นอ้าว